ไข่เจียวชะอมค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะทำไข่เจียวชะอมค่ะ พอดีเข้าไปในสวน ของลูกสาวอะ สวนทุเรียน ก็ไปตัดไอ้ชะอมมา ตัดชะอมมาก็เลยจะมาทำไข่เจียวชะอม นี่ค่ะ วันนี้จะทำไข่เจียวชะอมแล้วก็กินกับแกงป่านะ พูดแล้วก็หิวข้าวเลย <laughs> ทำกับข้าวเย็น ก็ชะอมก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย หั่นเป็นฝอยๆอ่ะ ใส่ลงไปในถ้วย แล้วก็เอาไข่ตอกลงไป5ฟอง 5ฟอง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดนึง น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงชูรส 3อย่างแค่นั้นแหละ แล้วก็ตีให้เข้ากัน ตีให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งน้ำมัน แล้วเดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเราก็เจียวไข่ เจียวไข่ กินกับ แกงป่าไก่ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่เจียวเลย โอ้ย โทษทีเป็นไอเลย ไอเข้าโทรศัพท์ นี่นะคะ ไข่เจียวชะอมค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเหลืองแล้วเราค่อยกลับด้าน กลับด้านเราจะชอบกรอบหรือไม่กรอบก็แล้วแต่เรา เนี่ยพออีกด้านหนึ่งเหลืองแล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่ง ไข่เจียวชะอมนะคะ เดี๋ยวพอ สุกแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย กินกับแกงป่าค่ะ